สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็นหัวดอกของบีโกเนียนะคะ อันนี้เราซื้อมาเนาะ หนึ่งถุงก็มีอยู่แปดหัว ดอกบีโกเนียก็เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นดอกบีโกเนียแบบหัวนะคะ เขาจะมีดอกที่ใหญ่ แล้วก็มีดอกที่มีสีสันที่สวยงาม อันนี้เราปลูกในกระถางก็ได้ หรือในกระถางแขวนก็ได้ค่ะ อันนี้ลักษณะหัวเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านข้างบนเนี่ยก็จะเป็นแอ่งเล็กน้อยนะคะด้านล่างนี่ก็จะเป็นที่นูนๆนิดหน่อย อันนี้เป็นด้านล่างนะคะ อันนี้ลักษณะนี้เป็นด้านล่าง อันนี้เป็นด้านบน ด้านบนตอนนี้ดูง่ายหน่อย เพราะว่ามียอดออกมาเล็กน้อยนะคะ นี่มียอดใหม่ออกมาเล็กน้อย ส่วนมากก็จะมียอดออกมาแล้วค่ะ ก็จะดูง่ายหน่อยเนาะ เวลาเราปลูกลงดินเนี่ย อันนี้ไม่มีอะไรเลยนะคะ จะดูยากหน่อย แต่ว่าข้างบนนี่จะเป็นแอ่งเล็กน้อยนะคะ ด้านล่างนี่จะเป็นที่นูนๆอันนี้ก็เป็นด้านบน อันนี้เป็นด้านล่างค่ะ การปลูกนั้นก็ไม่ยากกันนะคะ เราซื้อมาสองถุงนะคะ อันนี้อีกถุงหนึ่ง อันนี้ก็มียอดออกมาแล้ว อันนี้ก็ดูง่าย ด้านยอดก็อยู่ข้างบนเนาะ แล้วก็ด้านที่เป็นกลมๆนูนๆก็อยู่ด้านล่าง อันนี้ก็มียอดออกมาเยอะเลยนะคะ มียอดออกมาเกือบทั้งหมดแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปปลูกข้างนอกนั้นนะคะ ตอนนี้เนี่ยอากาศที่นี่ยังหนาวอยู่เนาะอย่างช่วงนี้เนี่ยต้นเดือนเมษายนเมื่อเช้าเนี่ยก็มีน้ำค้างแข็ง เราก็ยังเอาไปปลูกข้างนอกไม่ได้ เราก็จะมาเพาะในถาดนี้ก่อน เราก็เอาเจ้าทั้งหมดเนี่ยนะคะสองถุงสิบหกหัวเนาะ มาเพาะในถาดนี้ก่อนให้เขามีใบก่อนนะคะ แล้วก็เราค่อยเอาไปปลูกข้างนอกนะคะ รอให้อากาศอุ่นขึ้นหน่อย แล้วก็จะเพาะในนี้ก่อนค่ะเราก็เอาดินมาใส่ในถาดพลาสติกนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นดินสำเร็จผสมเพอร์ไลท์ จะเห็นว่าเป็นเม็ดสีขาวๆนี้นะคะ อันนี้เรียกว่าเพอร์ไลท์ เขาก็ช่วยปรับปรุงสภาพของดิน ช่วยในการระบายน้ำระบายอากาศได้ดี แล้วก็กดดินเล็กน้อยค่ะ ไม่ต้องเยอะค่ะ กดดินนิดหน่อยเสร็จแล้วรดน้ำพอชุ่มค่ะ ตอนนี้เราก็พร้อมปลูกหัวดอกบีโกเนียแล้วนะคะ เราก็เอาหัวเขาฝังลงไปในดินนะคะ ระดับดินก็ขอให้เป็นระดับอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงหัวของดอกบีโกเนีย เราไม่ฝังลึกกันนะคะ ยังเห็นหัวอยู่เนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ให้เขานั่งอยู่ในดินประมาณนี้นะคะ แล้วก็กดดินรอบๆเบาๆ ระดับหัวกับระดับดินนี้จะเสมอกันเลยค่ะดอกบีโกเนียนี่เขาปลูกง่ายนะคะ แล้วก็มีสีสันที่สวยงาม ปลูกครั้งเดียวปีหน้าเราก็เก็บหัวไว้ปลูกต่อไปได้อีก เขาก็อยู่ได้หลายปีค่ะ ก็เป็นการลงทุนครั้งเดียวเนาะ แล้วก็เราปลูกได้หลายปี แต่ว่าในช่วงหน้าหนาวเนี่ย เราก็ต้องเก็บหัวไว้ในที่มีอากาศเย็นนะคะ แล้วก็ในที่แห้งๆ เราไม่สามารถทิ้งไว้ในดินได้ค่ะ ถ้าเราทิ้งไว้ในดินเขาอาจจะเน่าเนาะ แล้วก็ตากให้แห้งเนาะ แล้วก็เก็บไว้ปลูกในปีต่อไปได้ค่ะ ในการปลูกนั้นก็ต้องคอยระวังนะคะ ว่าตรงไหนเป็นด้านบนตรงไหนเป็นด้านล่างนะคะ อย่างนี้เนี่ยดูง่ายหน่อยเพราะว่าเขามียอดอยู่ข้างบนนะคะ อันนี้เป็นข้างบน อันนี้เป็นข้างล่างใช่ไหมคะ บางหัวนี่จะดูไม่ออกว่าข้างไหนเป็นข้างบนข้างล่าง ก็เหมือนพูดเมื่อกี้เนาะ ข้างบนนี่ก็จะเป็นแอ่งเล็กน้อย ด้านล่างเขาจะนูนขึ้นนะคะ ด้านล่างนี่จะนูน แล้วก็เอาด้านล่างลงไป อยู่ในดิน แล้วก็ด้านบนหันขึ้นมาข้างบนค่ะ อันนี้ง่ายหน่อย อันนี้มียอดออกมา แล้วก็ปลูกได้ง่ายๆเพื่อช่วยให้หัวดอกบีโกเนียเรางอกไวค่ะ เราก็จะใช้ถาดนี้ครอบข้างบนนะคะ เราก็จะมาเปิดเป็นครั้งคราวเนาะ เพื่อให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกค่ะ พอถึงวันที่ ยี่สิบหก เมษายนค่ะ ตอนนี้หัวดอกบีโกเนียก็เริ่มงอกมาเป็นบางส่วนแล้วค่ะพอถึงวันที่ สามสิบ พฤษภาคมค่ะ ตอนนี้หัวดอกบีโกเนียของเราเนี่ยก็มียอดแล้วก็มีใบออกมา ให้เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ ต้นกล้าสมบูรณ์ดี อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นหัวของเขา เวลาเขาเจริญเติบโตเนี่ยก็มีใบออกมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็มียอดออกมา ตอนนี้อากาศอุ่นขึ้นเราก็เอามาปลูกข้างนอกได้ค่ะ จะปลูกในกระถางก็ได้ หรือในกระถางแขวนก็ดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสอง มิถุนายนค่ะ เราก็มีเวลามาปลูกต้นดอกบีโกเนียค่ะ เราก็จะปลูกในกระถางนี้เนาะ ในกระถางนี้ก็ได้ใส่ดินจากสวนลงไปเนาะ ก็เป็นหน้าดินจากสวนปุ๋ยหมักเอง แล้วก็ดินถุงดินที่ซื้อมา แล้วก็ปุ๋ยที่เราใส่ไปนี้ อันนี้ก็เป็นปุ๋ยเม็ดอะไรช้าค่ะ ก็ก็จะให้อาหารพืชช้าๆนะคะ แล้วก็ให้นานๆด้วย ตอนนี้ดอกบีโกเนียของเราโตขึ้นเยอะเลย บางต้นก็เริ่มออกดอกมาแล้วค่ะ เราก็เอามาปลูกได้เนาะ เราก็เอามาจากถาดแล้วก็แยกเป็นหัวๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะออกมาอย่างง่ายๆเนาะ อย่างต้นนี้เนี่ย อันนี้ก็หัวหนึ่งก็มีสองยอดนะคะ แล้วก็มีดอกออกมาด้วย อันนี้เป็นดอกสีขาว การปลูกก็ง่ายๆเนาะ เราก็ขุดหลุม แล้วก็ปลูกดอกบีโกเนียลงไป ตอนที่เราปลูกระดับดินก็เป็นระดับเดิมประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ปลูกห่างกันประมาณ สี่ห้า นิ้วค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ หลังจากที่เราปลูกแล้วเราก็กดดินเบาๆเนาะ อันนี้ก็อีกหนึ่งหัว หลังจากปลูกเสร็จแล้วเราก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมค่ะ ตอนนี้ดอกบีโกเนียของเราก็เริ่มบานค่ะ เขาก็มีสีสันที่สวยงามเนาะ ดอกบีโกเนียที่เราซื้อมาเนี่ยเขาก็คละสีเนาะ มีทั้งสีขาว สีแดง สีส้ม แล้วก็สีเหลืองค่ะ อันนี้เป็นดอกบีโกเนียสีแดงค่ะ ที่มีหลายชั้นนะคะ มีกลีบหลายกลีบ ถ้าเราสังเกตดูนะคะ ในช่อนี้เนาะ จะมีดอกบีโกเนียสองแบบ อันนี้แบบกลีบชั้นเดียวนะคะ อันนี้แบบกลีบหลายชั้นนะคะ บางคนเนี่ยถ้าเขาปลูกดอกบีโกเนียเนี่ย เขาจะเด็ดดอกที่มีชั้นเดียวออก แล้วก็เก็บดอกที่มีหลายชั้นเอาไว้ เหตุผลก็เพราะว่าเขาต้องการอาหารมาเลี้ยงกลีบดอกที่มีหลายชั้นนะคะ เขาก็จะเด็ดส่วนนี้ออก คุณจะเด็ดก็ได้หรือไม่เด็ดก็ได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เนาะ เราก็ทิ้งไว้แบบนี้ค่ะ ให้เขาเป็นธรรมชาติแบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นดอกตูมก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นดอกตูม อันนี้สักสองสามวันก็น่าจะบานแล้วค่ะ อันนี้ก็เริ่มโตแล้วนะคะ ดอกตูมก็มีเยอะเลยค่ะ นี่ค่ะ ด้านล่างนี้อันนี้ก็เป็นสีขาว เดี๋ยวพามาดูมุมนี้ค่ะ มุมนี้ก็มีสีเหลืองนะคะ เดี๋ยวเราขยับมาดูตรงมุมนี้เนาะ อันนี้เป็นสีเหลืองค่ะ เขาก็มีความสวยงามดี แล้วก็ดอกตูมก็มีเยอะเลย อันนี้ดอกตูมของสีเหลือง อันนี้เป็นดอกตูมของสีขาว แล้วก็มาตรงมุมนี้ อันนี้เป็นดอกตูมของสีส้มกำลังเริ่มบานเหมือนกันนะคะ แล้วก็ถ้าเราขยับขึ้นมาอีกนิดนึง อันนี้เป็นดอกสีส้มค่ะ อันนี้ก็บานเต็มที่เลยนะคะ นี่ค่ะ บางทีถ้าเราเจอแบบนี้เนี่ยเขาเริ่มจะมีเมล็ดนะคะ เราก็ควรเด็ดออก เพราะว่าถ้าเราทิ้งไว้เนี่ยอาหารก็จะไปสร้างเมล็ดเนาะ แล้วก็มีผลทำให้มีดอกน้อยลงอะนะคะ อันนี้ก็เป็นสีเหลืองค่ะ มีความสวยงามดีนะคะ การปลูกแล้วก็การดูแลดอกบีโกเนียนั้นก็ง่ายๆค่ะ เราก็ปลูกในดินที่มีความร่วนซุยดี มีอินทรีย์วัตถุสูง แล้วก็มีการระบายน้ำได้ดีนะคะ แล้วก็ในช่วงอากาศร้อนเราก็หมั่นรดน้ำ เราจะให้ปุ๋ยก็ได้ค่ะ ก็ให้ทุก เจ็ดถึงสิบ วันนะคะ เราก็ใช้ปุ๋ยที่เราใช้กับมะเขือเทศค่ะ เขาก็จะให้ดอกเราอย่างต่อเนื่องแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นปุ๋ยน้ำที่เราใช้นะคะ ปกติเนี่ยเราใช้กับมะเขือเทศนะคะ เราก็สามารถใช้กับดอกไม้แบบนี้ได้ค่ะ แล้วก็ผสมน้ำแล้วก็รดต้นดอกบีโกเนียนะคะ เขาก็จะให้ดอกเราไปอีกนานเลยนะคะ ให้ดอกอย่างต่อเนื่อง ถ้าคุณสนใจก็ลองปลูกดูค่ะ ปลูกไม่ยากนะคะ สำหรับคลิปนี้คงต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ